สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมในช่องของจ่ากวางพากิน Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับมากับแม่กับลูกสาวกับหลานสาวผู้หนึ่งเนาะได้กระตาอะไรไอ้สิว่าที่ไปหาปูว่าซั่นจักสิได้บ่ได้ไปหาอย่างแม่มื้อนี้
หาปูจ้า
หาปูบ่
หาปูนาจ้า
เก็บยังอ่ะเก็บยัง ปูนี่หอยเด้อ
อันนี้หอย อันนี้หอยแข้งโคกค่ะ
หอยแข้งโคกเนาะ
หอยแข้งโคก
หอยแข้งโคก
หอยแข้ง
เอาพี่น้องเพิ่นสิพาไปหาปูน่ะไปขุดปูจังไดดู
อันนี้เอาไว้เล่นนะ
สองตัวนั่นคุ้ยผู้ใดแม่
กล้วยเอาปอง
คุ้ยเอาปองสองตัวบ่ สองตัวอันพี่น้องผมจะเบิ่งต้นมะขามพันปีพี่น้อง <laughs> ต้นมะขามพันปีดิพี่น้องผมจะเบิ่ง อันผมเกิดมาผมก็เห็นต้นมันซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> จักปีละมันก็ยังต้นซ้ำเก่าอยู่ เนี่ย พูดอ่ะพี่น้องเนี่ยผมว่ามันสิโอ้อยู่โดนเติบต้นเนี่ยผมก็บอกแม่เพิ่นว่าอย่าตัดเด้อ ไอ้ไว้จังซี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้บ่ตัดดอกว่าซั่นเป็นหยังคือบ่ตัดติเพิ่นเอาไว้แต่ขอเลขว่าซั่น <laughs> พี่น้อง เอาไว้แต่ขอเลขว่าซั่นผมก็เลยบ่ว่าไว้หยังซะสิบ่ได้ตัดดอกคันว่าซั่น
ขอเรียกแม่น
เอาไปครับ คนปู อัน โอ้คนโกนปูไหมนั่นน่ะเอา หันหน้ามาสักสองคนโอ้สามคนเอาหันหน้ามา โอ้ยเอาไปไปกดปูกันไป
ไปเดินไป ปูกันลงมานาลงมาทุ่งนา
สี่คนครับกับหมาตัวหนึ่ง หมากับตัวอ้วนอ้วนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหมันว่าซั่น หมาเพิ่นเฮ็ดหมันพี่น้อง
แบบตัวอ้วน
โอ้ทุ่งนาก็คือเก่าเนาะเอ้าก็ขุดนั่นน้ำบ่ ขุดบ่ ขุดบ่อบ่แม่
ไป
ขุดบ่อน้ำบ่ ขุดต้น สุดลูกหูลูกตาครับแต่ก่อนนี่ก็สิแลนบาวอยู่แถวนี้เนาะ ปล่อยบาวแลนอยู่แถวนี้ล่ะผมก็ สมัยเด็กหน่อยผมก็มาอยู่แถวนี้แหละครับกินนอนอยู่นี่แหละ ใส่เบ็ดใส่ยุงกับแถวนี้แหละครับพี่น้อง เนาะ อันเห็นตั้งแต่ผมอยู่ในค่ายเนาะเอานี่ผมออกมานอกค่ายละบัดนี้ ผมออกมาในบ้านเกิดผมเนาะพี่น้อง เนี่ย ตรงนาเก่า ตอนนี้จะเป็นกอไผ่เก่าเนาะซื้อนี่ ใส่เบ็ดพี่น้องแถวนี้ใส่เบ็ดปลาหลายหลายช่วงตอนผมใส่ โอ้มันขุดบ่อน้ำ เอาพี่น้องเดี๋ยวผมสิเบิ้งสิพาไปเบิ้งตอน ค้นหาปูจักสิได้บ่ได้ จักสิได้บ่ได้เด้อหนูย่างมาข้างหลังครับย่างมาข้างหลัง ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แนะนำตัวค่ะหนูชื่ออะไร
หนูชื่อเด็กหญิงนาทวดีศรีเนตรชื่อเล่นชื่อน้องสตังค์
คนนี้ชื่ออะไรคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ชื่ออะไรคะ
ก็จัด
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อพลพร
อะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อเล่นว่าน้องโบตัน
น้องบัวตังค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ จะไปไหนวันนี้จะไปไหนสองคนนี้จะไป
จะไปขุดปูค่ะ
ไปขุดปู เอาพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งตอนขุดปูแล้วกัน ทำเป็นเหรอน่ะนะ ทำเป็นเปล่า
หนูจะดูปู
มันเป็นรูยังไง
มันจะเป็นรูใหญ่ๆ
เอา
ได้ยังอ่ะ
ครับพี่น้องผมยางมาได้สักพักหนึ่งผมมาผ่อน กองเฟียงเนาะพี่น้อง กองเฟียงเป็นอย่างเดีย มันแปลกประหลาดตัวมันลอยอยู่ข้างฟ้าพี่น้องมันบ่อยู่ในพื้นดิน <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งกองเฟียงลอยฟ้าพี่น้องโอ้ตายละกองเฟียงพี่น้องมันบ่อยู่กับดิน สอบถามเพิ่นแล้ว อันแม่ เพิ่นเฮ็ดจังซี่เฮ็ดหยัง
เรียกกันไว้ว่าบ่ให้น้ำมันถือ
บ่ให้น้ำมันถือบ่
บ่ให้มันถือน้ำ
บ่
เออ มันสิบ่ได้ถือน้ำ
เพื่อมันสิบ่ถึงน้ำ
มาเร็วเป้มาเร็วมาเร็ว
อันทางล่างก็สิมัดงัวได้นะมั้งพี่น้องเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกัน นี่ก็สิแม่นล้อม <laughs> ก็สิแม่นมัดงัวได้เนาะพี่น้องเป็นโฮมได้เนาะ โอ้ย บ่ถึงน้ำบ่ซั่นพี่น้อง เออ นั่นพี่น้อง
มาวินมาเร็ว
กองเฟียงลอยฟ้าครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันตัว <laughs> โอ้ยตายพอๆกองเฟียงลอยฟ้าพี่น้อง <laughs> อันพี่น้องอันนี้ที่เป็นบ่อบาดาลบ่เหรอบ่อบาดาลบ่แม่ มันใส่ได้บ่นี่ มันใส่ได้บ่ครับ เอาให้หยังไปโซ่ซื้อบ่
บ่ได้มาสอมบาดาล
บาดาลหลวงครับพี่น้อง โอ้ยผมว่ากันมันโยกเดี๋ยวเบิดมือก็บ่เอาออกดอกครับเบิ่ง มันเป็นรุ่นเก่าครับพี่น้องโอ้ เอาโยกดูดิลูก เออเอา เบิ่งเอาโยกเอาโยกอ่ะ โยก เบิดเท่านั้นครับ <laughs> บ่ได้กินดอกนี่เอาน้ำเติมที่นี่ครับเติมกอกที่นี่มันบอกเอากอกที่นี่บ่แม่ กอกที่หูนี่บ่ มันติด ให้มันเต็มมาพี่น้อง
ยายมีหลังบ้านด้วย
เอามืออัดที่นี่ไปนำ เออ รุ่นเก่าพี่น้องนี่ เอ๊ะบาดาลรุ่นเก่าเฮ้อ โอ้ โอ้มันรุ่นเก่าครับพี่น้อง ผมเกิดมาผมก็เห็นรุ่นนี้แหละพี่น้องโอ้เจ้า ผมเกิดมาผมก็เห็นแบบนี้แหละครับผ่านไปอีก20 ปี30 ปีผมกลับมาก็ยังเห็นแบบเก่าคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยบาดาลดึกดำบรรพ์พี่น้องดึกดำบรรพ์ เออ นี่ โอ้ยเอายากต่อครับยากต่อ อะไรลูก โอ้อะไร
หนูเจอตรงเนี้ย
โอ้ เอาละพ้นทางพ้น โอ้ เอา ไหน
ตัวแบบนี้
ไหนบ้าง
ตัวกี่นาย
ไหนกินนาย กินนายมันคืออะไร
กี่นายคือขี้หลอขี้โปม
กินโปมบ่
โปมบานเฮา
นี่พี่น้องเห็นมองเบิ่งโต เฮ้ย
ขี้โปม
รุ่นพี่น้องรุ่นได้บ่เอ้ามันคือเลิกแท้
เลิก
ได้เห็น ว่ามันคือสิเลิกแท้
บ้านก็บ่
พี่น้องมันเห็นดากมาแล้ว
เห็นแล้วอ่ะ
เห็นดากมาแล้ว
เตรียมเล็กไว้
โอ้ยซับมันละ เอามาเบิ่งดู
เนี่ยมันเป็นตัวจังซี่ อยู่บ้าน
นี่พี่น้อง
แมลง
อะไรลูก
แมลง
คิดโปม
มา
รู้จักคิดโปมไหม
เอาถือ
กินโป่ง
นี่พี่น้องโอ้มันบ่ซูมเนาะเอาไกลๆนี่พี่น้องคิดโปมครับพี่น้องแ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 งนี่แหละครับสดๆครับจากหู นี่ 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 มันคือกิ๊บโบมครับ
มันกัดได้นะ
<laughs> เอาใส่ในถัง เอาถังมา
เดี๋ยวเอาไปทอดกิน
มันจะสิกัดมือข่อย
เอาขามันออก
อ่ะ ขาออก
ขาอีนี่มันออกขาอี
เอาลงใส่
โตยมันออก
เอาออกเอามือเอาออกนี่ครับหนึ่งผลงานหนึ่งตัว <laughs> เอาไปต่อ
อีโปมอีโปมอีโปม
เอา
อีโปมมันนี่คืออีโปม
ไปต่อครับพี่น้อง น่าจะเป็นบ่อใหญ่นะครับบ่อใหญ่ ในของหมู่บ้านนี่ครับบ้านโคกดำเนินนี่แหละครับ มันบ่อใหญ่เนี่ยพี่น้อง คือเราแบกแถวนี่ บ่มีน้ำนะครับ ศูนย์รวมก็คือหม่องนี้หม่องเดียวนอกนั้นก็จะเป็นทุ่งนาทั้งเบิด
เราขอเล่นหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ลูกไม่ได้มันลึก นะเป็นน้ำพี่น้องกะสิเวลาน้ำมันขึ้นจากตรงนี้เนาะ น้ำมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ปลามันก็สิออกตามบ่อบัดก็สิออกไปตามให้นาตรงนานี่เนาะพี่น้อง บ่เคยแห้งครับน้ำนี่มาผมก็อยู่นี่ตั้งแต่น้อยๆเนาะ แต่ว่าขนาดมันแห้ง นะโอกาสที่แห้งมันบ่มีเพราะว่า เพิ่นน้ำมันเลิกแล้วก็เป็นศูนย์รวมเนาะเป็นศูนย์รวมหม่องเดียว นะเวลาน้ำขึ้นปลามันก็สิออกไปจังซี่ครับพี่น้อง เปลี่ยนไปครับการเฮ็ดนาทุกมื้อนี่ก็เปลี่ยนไปหลายเพราะว่าที่ว่าจังใดล่ะก็คือ โลกมันเปลี่ยนไปการพัฒนาการติเกี่ยวข้าวทุกมื้อก็บ่ได้ใช้รถเกี่ยวเอาครับบ่ได้ใช้คนเกี่ยวครับ รถเกี่ยวก็มีเครื่องอัดฟางเรียบร้อยเนาะ อัดเฟียงเรียบร้อย ต้นมะพร้าวต้นนึงครับ <laughs> ของไผบ่ <laughs> เอาพี่น้องบรรยากาศโดยรวมครับ ครับพี่น้องพ่อล่ะครับหูปู นี่ หูกับปูพี่น้องเอาเดี๋ยวสิขุดเบิ่งว่าสิมีตัวบ่เอา มันเลิกบ่แม่
กดไปเรื่อยๆ
สู้เหรอจ๊ะ อุ้ยมันสู้
คนไปตามๆไอ้
กล้าม กล้ามเหรอตกกล้ามเหรอตกกล้ามเหรอ
ออกกว้างๆ
ได้แล้วพี่น้องโอ้
โอ้เลิก <laughs> มันบ่เลิกดอกแต่คนคนบ่เป็น เอาต้องต้านมันออกกับข้าวเดียวมันก็ฮอด เออ
เนี่ยครับเสียฉีได้ตัวหนึ่ง โอ้บักยางเล็กครับพี่น้อง เอา
อ่ะ
ลงได้ถัง
อ้าวฮอดขี้ดินใส่บาดหลานก็ได้ ฮอดขี้ดินใส่มันก็ของหลาน
ก็จะได้ตัวหนึ่ง
เอา
ครับตัวที่สอง
ตัวหันนี่ตัวนี้มันเป็นตัวแม่ตัวนี้มันเป็นตัวผู้
มันมีทองที่บอกมีไข่
ตัวนี้มันเป็นตัวมีฝาปิดตัวนี้มันเป็นตัวผู้มันจะเป็นออกยาวๆ
ไข่
เขาเรียกตัวเมียกับตัวผู้
ตัวเมีย ได้สองตัวครับ
สามตัวแล้ว
สามตัวครับ
เอาถือถือถือ
นี่ครับลักษณะขวยที่มันชัดเจนที่สุดนี่ขวยปูพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆครับ นั่นพี่น้องแล้วสิตัวบ่ใหญ่ตัวบ่ใหญ่บ่แม่ เอาขุดเบิ่ง
หันหน้าไปดูนู่น หันหน้าไปทางกล้อง
ครับพี่น้อง ไปขุดมาแล้วได้จักตัวนับเบิ่งดู
นับดูได้กี่ตัว
ได้กี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7
ได้7ตัว
เอา ได้7ตัวครับพี่น้องมันเมื่อยมันหายากมันหูมันอยู่เลิกเนาะเห็นบ่แม่
นี่แม่
หูมันอยู่เลิก
มันเยอะเนี่ย
เอาหยิบมาคนละตัว
หยิบมาคนละตัว
หยิบคนละตัว อย่ามาโชว์หันหน้ามา
เห็นไหม
หันหน้ามา
ระวังมันจะนี่
ระวังมันจะหนีบมือนานหันหน้ามา
อีปีอีปี ตัวใหญ่ด้วย
เอาครับพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้คือที่พ่อไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ
ฝากช่องกวางพากินด้วยนะคะ
เอา